สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมตี้ฮับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามหาด้วงกว่างนะครับ ด้วงกว่างป่า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของการตามหาด้วงกว่างป่าในปีนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ต่างๆ นั่น ตอนนี้มันเริ่มตี้จะบ่มีกว่างหื้อหาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเฮามาลองหากั๋นตี้นี่นะครับ สวนป่าต้นมะค่าโมงนะครับ นี่นะครับ หล่นมาเรียบร้อยครับ กว่างตั๋วแรกของวันนี้ครับ เป๋นกว่างแม่ครับ นี่ ก่ำลังมุดออกจากดินมาใหม่ๆ เลยนี่ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาลองมาเขย่าดูต้นอื่นๆ ครับผม นี่ครับ หล่นมาแหมตั๋วนึ่งแล้วครับ โอ้ ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ครับนี่ นี่ครับ หล่นมาเมื่อกี้นี่ ตั๋วนี้ ตั๋วแต่จัดใหญ่แหละ แต่ทรงหน้ามันน้อยครับนี่ ตั๋วกับทรงหัวบ่ค่อยอันนี้กั๋น แต่เก่งนะกว่างป่า ถ้าได้กว่างป่าตั๋วงามๆ ไปครอบครองเนี่ย สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปล่อยนะครับ หล่นมาแหมนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ เห็นใบไม้ขยับขยับ บ่ฮู้ว่าตั๋วนี้คือตั๋วเดิมหรือเปล่านะ ตั๋วนี้ปื้น ปื้นยาวๆ แบบนี้นะ จ๋ำบ่ได้อะ ตั๋วใหญ่ ปื้น จ๋นได้ตั๋วนี้ นี่นะครับ ตั๋วยังใหญ่อะ 2-4 ประมาณ นี่ถ้ามันบ่ล่าเกินไปนี่จะเอาไป ตั๋วนี้ นี่ครับ แมงป่าก็จะมีหลายๆ แบบหลายๆ ทรง เฮาลุ้นหาเอานะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการปล่อยเหมือนเดิมนะครับ เอาละ แน่นมันเท่าแมงกว่างป่านี่ ก็โคตรแน่นอะ มา ปล่อยครับ ไป หล่นมาแหมแล้วสามตั๋วครับ แมงแม่น้อย แล้วก็แมงดำน้อย แดงน้อยครับ ขากุด เรียบร้อย ไม้พันธุ์หายแหมแล้ว กะไม้พันธุ์สีดำนั่น กะวันนั้นหาตึงวันค่ำครับ กว่าจะปะ วันนี้มาหายแหมแล้ว ขาขาดสองเลยนี่ ตั๋วนี้น่าจะตั๋วเดิมเปล่านะ ดูปื้นนี่ เดี๋ยวต้องปิ๊กไปหาไม้พันธุ์แหมละ นี่แมงป่า ทรงแบบเนี้ย แมงน้อยครับ ตั๋วบ่ใหญ่ ถ้าใผเจอตั๋วใหญ่นี่ แมงกว่างป่านี่ ถือว่าเน็ตละ แถวบ้านบ่มีละแมงกว่างป่า เขาพ่นยาครับ ยาตี้มันฆ่าหนอนใต้ดินนั่นน่ะ พ่นทั่วสวนเลย บ่มีหั้นละ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองหาแหมกำ เดี๋ยวจะไปหาไม้พันธุ์แหมกำครับ โอเค เจอแล้วครับ อยู่ตี้ง่ายๆ อยู่ตี้มดลิ้นนะครับ เมื่อกี้สงสัยเฮาตกใจ๋มดลิ้น แล้วก็น่าจะแบบว่าปล่อยไว้ ปล่อยไม้พันธุ์ มาครับ เดี๋ยวหาแหมแป๊บนึ่ง เผื่อปะตั๋วใหม่พ่องนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ กว่างตี้ท่านผู้ชมหันอยู่ตังหน้านี่นะครับ เป๋นกว่างเพาะตั๋วสุดท้ายของผมนะครับ ตี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตั๋วนี้มันเล็บหน้า นี่นะครับ เล็บหน้ามันหักนะครับ นี่เล็บหน้าหักครับ ตั๋วสุดท้ายละ หมดจากตั๋วนี้ก็บ่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตั๋วนี้นะครับ ปล่อยไว้ตี้บริเวณต้นมะข่านี่นะครับ เผื่อมันอยู่เนี่ย บ่ฮู้ว่ามันจะได้ผสมพันธุ์กับแมงกว่างแม่ตั๋วอื่นตี้มันซิงๆ ยังเหลืออยู่ก่อนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วสุดท้ายละ หมดจากตั๋วนี้ก็บ่มีแล้วครับ ต่อไปก็จะเป๋นกว่างรุ่นลูกของมันละ มันบ่ได้ดมแมงแม่ นี่ หน้าลึกครับ หัวต่ำไปหน่อย เหมาะแล้วหัวน่ะ เดี๋ยวจะลองเอามาเทียบกับกว่างป่า ดู ต่างกั๋นใบ้ต่างกั๋นว่า ปะโธ่ เหนียวใบ้กว่างป่า เล็บอย่างคมเลย อ้าว ไปไหน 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 ลองหนีบหื้อกำเนาะ หนีบสักกำเนาะ ไหนก็จะปล่อยแล้วเนี่ย ดูความต่าง แมงเพาะกับแมงป่า ดู แมงเพาะตั๋วนี้ก็บ่ตื่นเลย ต้องรอหื้อมันตื่นก่อน หนีบ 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 หนีบเลย หนีบ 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 หนีบมัน หนีบมัน นี่ ให้มันรู้ซะบ้าง โอเค บ่สู้ บ่หนีบ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอากว่างทั้งสองนี่ปล่อยนะครับ ตอนนี้ก็บ่เลี้ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงแต่หนอนอย่างเดียวครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเราจะไปเยียะหยังกันแหมก็ติดตามได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ